อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
นี่นะครับ
นี่นะคะนี่นะคะ
ก็ของกินอาหารทะเลมันก็มีหลายอย่างนะครับ แต่มีอย่างหนึ่งที่ราคาถูกมากๆเขาเรียกว่ากั้งครับ
แล้วก็กินยากมากด้วย
มันอาจจะปอกยากนิดนึง แต่มีผู้เชี่ยวชาญ มีผู้เชี่ยวชาญมาปอกให้ดูนะครับ
วิธีแรกนะครับคือเราก็ต้อง
เออฟังฟังฟังครับฟังฟัง
ตัดหัวมันออกครับ ชับนะครับ
ครับผม
ตัดหางอีกนะครับ
ครับ
ชับครับ
ครับครับชับ
แล้วก็และริมครับและริม
และริม
และริมนะครับ
ค่อยๆและนะครับ
ค่อยๆและนะครับลอง
เออค่อยๆและ
ลองมีดบาดมือ
ค่อยๆเล็มครับค่อยๆเล็ม
มือมือไม่ต้องนะครับมือ
สิว่าเลาะกับบ่เลาะและ
แบบนี้นะครับ ค่อยๆแกะนะครับ
แล้วก็แกะค่อยๆแกะครับ
นี่นะครับ
ครับผม
แล้วมันก็ค่อยๆหมด
เนื้อมันน้อยนะครับ
โอ้ถือว่าเขาเชี่ยวชาญมากเลยนะครับ
นี่นะครับจะจะมีเนื้อนะครับ
โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยค่ะ
ครับมันจะมีเนื้อครับ
เนื้อนิดนึงนะครับ
ครับ
เนื้อนี่หอมมากอ่ะ
เอาไอ้ท่านผู้ชมทานมาเนี่ย
ดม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 ให้ดู
เอาไปกั้งเอาไปกั้งระบบเห็นบ้างไหม
หอมครับหอมหอมหอม
ดมเลย ดมเลยมันเน่า มันเน่าแล้วครับ
ทีนี้เรา กินได้เลยนะครับ ไม่ต้องแกะอีกนะครับ
ครับครับ
กินยังไงครับ
เอากินโชว์
กินยังไงครับ
กินยังไง
ยังไง
กินยังไงครับ
กินยังไง
นี่นะครับ
ดูนะครับวิธีการกินนะครับ
เออ คนกินก็มีนะครับเออ
อันนี้คือน้ำจิ้มไก่นะครับ
นั่งคลิปด้วยจริงจริงจังขนาดแล้ว
เขา เขากับโจ๊กเนี่ยมันเข้ากันก่อนนะครับ
ครับกับน้ำจิ้มครับ
แล้วก็แล้วก็อ้าปากกว้างๆนะครับ
เอ่ออาอ้อมอามโอ้เรียบร้อยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตัวนะ โอ้ยกูอายคนเด้เนาะ
Subscribe เลยนะ
กด subscribe
นะครับ ถ้าใครถ้าใครที่ชอบ คลิปนี้อาจมีคำหยาบที่ทำให้ท่านไม่พอใจ แต่ถ้าหากท่านยังชอบใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมกด subscribe ให้กับทางช่องของเรานะครับ
อย่าลืม subscribe พวกเรานะครับ
สวัสดีครับ